เอาคนสวยมาทำอะไร
อะ
เอามาทำอะไร
มาทำงานค่ะ
มาทำงานอันนี้อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ย
ยี่สิบบาทพระองค์พระจ้ะ
เดี๋ยวนี่อะไร ผ้าเหรอ
จ้ะ
เอามาจากไหนวะ
เอามาจากอิสระจ้ะ
<laughs> อีกแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงตอบปัญหาก่อนให้มันก่อน
จ้ะ จ้ะ
ใส่เบิ้งเปิดอ้าดู เอาว่ะมึงนี่พาขึ้นหลายเด้อวะ
ดีจ้ะ
มึงบ่ได้กี่หลักมาตัว
พระไม่ค่ะ
อย่ากี่หลักมาเด้อตำรวจจับเด้
จ้ะ สาธุจ้ะ
เออจักบาท
เอาเศร้าบาทแหละจ้ะ
สาบาทเดี๋ยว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 
เออก็ได้
เดี๋ยว มึงแน่ใจว่ากูมาถึกจับนะ
เออ
โอเคป่ะ
จ้ะ
มึงเอามันจะทิ้งหิ่งในของบ้านมึงวะ
ไม่ไม่ทีนี้แหละค่ะ
หิ่งนี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาหวัดดี เอฟ ซี ก่อน
จ้าสวัสดีจ้ะ
โอเคโอเคจ้าจ้าจ้า
คุณพ่อไม่มีกาแฟเหรอคะ
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
พระไม่โดนจับนะ
จ้าไม่มี
โอเคจ้าจ้าจ้าจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บๆค่ะ
โอ้ยนะ โอ้โหพระอะไรมั่งวะเนี่ย โอ้ยส่วนมากเป็นพระกิ่งโสธรนี่หว่าแม่พระปิดตายอุ้ย โอ้ยตายแล้วคุ้ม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 ทุกวันเลยโอ้ช่วงนี้ก้อยให้โชคจริงๆว่ะหลวงพ่อรวยก็มีเว้ยตายแล้ววันนี้เกิดแล้วเว้ย เกิดแล้วเว้ย